การรู้จักตัวเองครับสิ่งสำคัญคือเรื่องของอารมณ์ ความคิดพฤติกรรม ร่างกายของเรา เรารู้ตัวเองอะว่าตอนนี้อารมณ์เราเป็นแบบไหนลักษณะยังไงกำลัง moody อยู่หรือเปล่ากำลังโกรธกำลังจะเศร้ากำลังซึมหรือกำลังเบื่อหรืออะไรหรือเปล่ามองอารมณ์ให้ออกว่าตอนนี้เราอารมณ์แบบไหนสองเรื่องของความคิดครับเราต้องจับให้ได้ครับว่าเราคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ ว่าเรากำลังมีความคิดอะไรอยู่ที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราเอง คิดลบหรือเปล่า คิดลบตัวเองคิดลบคนอื่น มองตัวเองว่าตัวเองเป็นคนแย่ๆหรือเปล่า 3 พฤติกรรมครับเรากำลังมีพฤติกรรมที่มันแปลกไปจากเดิมหรือเปล่าเฮ้ยเก็บตัวมากขึ้น ไม่อยากคุยกับใคร ไม่อยากมาทำงาน ไม่ออกไปไหนไม่ยอมทำอะไร จนสุดท้ายอาจจะไปมีพฤติกรรมอื่นๆ ที่เป็นพฤติกรรมที่ไม่รักตัวเอง ดื่มเหล้าติดยาเสพติดเล่นการพนันอะไรอย่างเงี้ยตระหนักรู้ของตัวเองให้ได้ว่าเรากำลังเป็นแบบไหน หลังจากนั้นครับเรื่องของอาการทางด้านร่างกายครับพอเรารับรู้ตัวเองครับเราจะมองเห็นเลยว่าเฮ้ยช่วงนี้รู้สึกร่างกายเราอ่อนแอเนาะร่างกายเรารู้สึกไม่ค่อยฟิตเลย หรือว่าเราเองรู้สึกว่าทำไมช่วงนี้วิตกกังวลอะไรอย่างเงี้ยที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราเองนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่เรารับรู้ตัวเองคือ 4 ด้านนี่ฮะรับรู้เรื่องอารมณ์ความคิดพฤติกรรมร่างกาย ถ้าเรารับรู้ได้ก่อน หรือเราเรียกว่า early detection ได้ก่อน เราก็จะสามารถจัดการกับตัวเองได้และรับรู้ตัวเองว่าเราจะจัดการกับตัวเองอย่างไรครับ